สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามื้อนี้แอดก็นำแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip กับปกติเนาะจากของวันที่เจ็ดเดือนสิบสองมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะแต่ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะจากก่อนเฮาจะไปรับชมแนวทาง ผลดาว VIP สอง สี่ สอง กับ หก ศูนย์ สอง สี่ สอง สี่ สองกับมาในตารางวันเนาะจ้ะสี่ สองเนาะ ส่วนตัวเจาะวิ่งรูดหลุดเนาะจ้า หกศูนย์ หกศูนย์กับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะมีแต่หาศูนย์เนาะ ดาวปกติเจ็ดศูนย์สามกับเก้าห้า เจ็ดศูนย์สามหลุดเนาะจ้ะส่วนเก้าห้า เข้าเด่นห้าวิ่งรูด ตัวเจาะไม่มีเนาะจ้ะเนาะการลดไปเนาะจ้ะเข้าเฉพาะเด่นวิ่งรูดเนาะ ถ้ารูดหาก็ได้หาเก้าเก้าหาเนาะจ้า ส่วนตารางวันสามกะมาเนาะเก้ากะมาเนาะจ้ะ ก็ยินดีกับสายรูดวิ่งเนาะจ้าสายรูดวิ่งเขาในรอบปกติเนาะเก่าหาหาเก่าเนาะจ้าเอากลับมาลุ้นต่อตามต่อของวันที่เจ็ด แนวทางมีเขามีหลุดเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะ วันที่เจ็ดให้เด่นที่ หกสี่วิ่งรูด ตารางวันสามหนึ่ง เจ็ด แปด สามารถจับสองตัวสามตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจากส่วนในตารางวันเนาะส่วนตัวเจาะก็จะมีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด ส่วนสี่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด สองตัวเน้นไปกลับเนาะจะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ เน้นไปกลับด้วยนะจ๊ะ ก็มาเบิกตัวเน้นเนาะตัวเน้นที่แอดให้เนาะจ๊ะก็ จะมี หกสาม หกเจ็ด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด ถ้ามักถ้าชอบก็จดได้แคปได้เนาะจ้า หุ้นดาวโจนส์ vip ปกติเนาะของคืนวันที่เจ็ดเนาะจ้ามักชอบคู่ใดตัวใดกะวิเคราะห์พิจารณาเอาไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบเนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นหรือว่าในตารางวันที่แอดให้ไปไปจับใส่ได้เลยเนาะจ้าส่วนในตารางวันสามารถจับคู่แล้วก็จับสองสามตัวเนาะนำไปรูดไปวิ่งได้เลยเนาะจ้าของรอบวันที่หกก็แตกไปคู่หนึงเนาะจ้าในตารางวันเนาะรอบนี้ก็ลองเบิ่งอีกเนาะจ้าเพื่อมักเพื่อชอบเนาะ จดได้แคปได้จ้า ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะเนาะมีเขามีรูดปะปนกันไปกะ สุดท้ายก่อนที่จะออกไปกะซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางที่แอดให้เนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าจ้า สวัสดีค่ะ